สวัสดีครับ ผมช่อง Techie Channel วันนี้ผมจะมาทำคลิปแนะนำกิจ Star Hall ที่ผู้เล่น RO Class 4ต้องรู้นะครับ เพราะว่ากิจนี้เนี่ยเป็นกิจที่เป็นกิจระยะยาวนะครับ ตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคมถึง 15 กรกฎาคมปีหน้าเลยนะครับผมก็คือ กิจกรรมแบบเกือบ 1 ปีเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยไอตัวกิจกรรมนี้เนี่ยทุกคนจำเป็นที่จะต้องรู้แล้วมันตัวเป็นตัวช่วยสำหรับผู้เล่นใหม่ แล้วก็ผู้เล่นเก่าที่ต้องการ ของบางอย่างที่มาช่วยในการฟาร์มช่วยในการเก็บเวลได้เยอะเลยนะครับก่อนเดี๋ยวเราชมกันเลยครับว่ากิจนี้ต้องทำยังไงบ้างถึงจะได้ของที่เราต้องการกันนะครับผม
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกม Ragnarok ราคาถูกแบบคุ้มสุดๆ มีเกมตระกูล Ragnarok ให้เติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Ragnarok Classic และ Ragnarok M Classic เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมเติมเกมแบบผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน หรือเติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำมากมาย เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop
ก่อนอื่นก็มาเริ่มต้นที่การเข้า map มันก่อนนะวิธีการเข้า map กิจกรรมเนี่ยก็มาที่พอนเทล่านะครับแล้วก็อยู่ตรงข้างบนพอนนะครับถ้าดูจาก map ขวาบนของผมไอ้ตรง map minimap ผมตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าอยู่ตรงข้างบนนะครับอยู่ตรงกลางแล้วก็จะมี NPC หัวส้มๆตรงนี้ที่ชื่อว่า Star Hall Mission อยู่ตรงนี้นะครับก็กดคุยเข้าไปเลยนะครับก็จะเข้าไปยังพื้นที่กิจกรรมนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมี NPC มากหน้าหลายตานะครับผมก็มีทั้งการรับ quest แลกของอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องมาเริ่มต้นก็คือสมัครก่อนนะครับสมัครเข้าร่วมกิจกรรมก่อนนะครับวิธีการสมัครก็คือเข้ามาตรงนี้เรามาคุยกับ NPC ตัวนี้ที่มีข้างบนเนี่ยเขียนว่า Daily Quest ตรงนี้นะครับผมก็การสมัครเข้าร่วมเนี่ยมันจะมี 2 วิธี 1 เลยคือสมัครตอน Level 1ถึง50 กับสมัครตอน Level เกิน 50นะครับแนะนำให้มาสมัครก่อนที่เราจะ Level 50นะครับมาดูของรางวัลตรงนี้กันนะครับของรางวัลเนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำวิธีการสมัครก่อนนะจริงๆวิธีสมัครก็ไม่ได้ยากนะก็คือเราคุยกับตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยคุยกับตัวนี้เลือกข้อแรกนะครับเลือกข้อแรกแล้วก็ ลองไปพบกับเหล่าคนสำคัญนะครับอันนี้มันอยู่ตรงนี้นะ ลองพบกับเหล่าคนสำคัญพอกดปุ๊บแล้วเนี่ยเขาจะให้เราไปคุยกับ NPC 5 ตัวนะครับ ก็ไปคุยให้หมดเลยทั้งห้องเลยในห้องมีตัวไหนบ้างคุยหมดแล้วก็คุยแนะนำตัวให้เรารู้จักทุกคนนะครับพอคุยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กลับมาคุยตัวเดิมก็จะเป็นการสมัครเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าการสมัครเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่บอกคือการสมัครเนี่ยมันจะ สมัครมี 2 แบบคือ Level เกินกับ Level น้อยใช่ไหม แนะนำให้เราสมัครแบบ Level น้อยนะครับตั้งแต่ Level 1ถึง50เพราะงั้นเนี่ย ใครที่สร้างตัวละครมาที่จะมาเล่นในช่วงกิจกรรมปีใหม่นี้ หรือว่าจะมาเริ่มเล่นตอนไหนก็ตามเนี่ยก็ให้รีบมาคุยตรงนี้ก่อนแต่ถ้าใครพลาดแบบอย่างผมเองก็เคยพลาดเกิน Level 50ไปแล้วแล้วผมก็เพิ่งมานึกได้ ก็ไปเปลี่ยน high class แล้วกลับมา Level 1ก็ยังสามารถที่จะสมัครแบบ Level ต่ำกว่า50ได้เหมือนกันนะครับผมก็สามารถพลาดได้รอบหนึ่งก่อนที่จะไปขึ้นคลาส3นะครับ ก็ ถ้าเราสมัครแล้วเนี่ยเราจะได้ตัวเหรียญนะครับเหรียญ10 เหรียญนะครับแล้วก็ถ้าต่ำกว่า 50เนี่ยจะได้เป็นส่วนปากนะส่วนปากที่ช่วยให้เราเนี่ยเก่งขึ้นเยอะเลยในช่วงต้นเกมนะครับคุณสมบัติจะเป็นประมาณนี้นะครับคุณสมบัติเนี่ยจะได้เป็น เพิ่มเลือดนะเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่ม EXP นะตั้งแต่ Level 1ถึง200เลยนะครับแล้ว Level 1 200ได้ EXP เพิ่มขึ้นด้วยถึกขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็ยังใส่กับรองเท้า Eden Group รองเท้า Eden Group เนี่ยทำง่ายมากและเป็นรองเท้าที่ดีมากๆสำหรับช่วง Level 1ถึง200 อยู่แล้วนะครับผมแล้วยังใส่คู่กับปากตัวนี้เนี่ยยังได้แขกเพิ่มขึ้นอีกได้เลือดเพิ่มขึ้นอีกไม่ได้เป็นปากที่แนะนำมากๆเพราะว่ามันใช้ได้ยัน Level 200มันไม่มีนะปากไหนที่แบบเพิ่ม EXP เพิ่ม 10% ยัน200อ่ะปกติแล้วจะมีเพิ่ม 10% ถึงแค่ Level 100หลังจาก Level 100ก็จะไม่ค่อยมีปากอะไรที่เพิ่ม EXP เยอะขนาดนี้แล้วแถมยังได้พลังโจมตีด้วยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็เป็นปากที่แนะนำให้ทุกคนควรจะมีในช่วงต้นเกมนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว key หลักของเขาเลยเนี่ยที่ผมแนะนำให้มาเอาปากเลยเนี่ยไอตัวนี้ก็เป็นตัวส่วนสำคัญส่วนหนึ่งแหละแต่ส่วนสำคัญก็คือตรงนี้นะครับเมื่อเรา Level 200แล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะเอาปากตัวนี้แลกไปเป็นของรางวัลได้ด้วยจะได้เป็นเหรียญนะจะได้เป็นเหรียญถึง250เหรียญเลย250เหรียญนี่คือเยอะมากๆเลยนะเพราะงั้นเนี่ยเราก็อย่าลืมที่จะ แลกปากตัวนี้เพื่อมาเก็บ Level เพราะพอหลัง200มันก็ไม่มีผลแล้วใช่ไหมเราก็สามารถเอาไอ้ปากตัวนี้มาแลกเป็นเหรียญได้อีกนะครับต่อไปจะเป็นการแนะนำส่วนของ quest รายวันนะครับ quest รายวันเนี่ยก็รับที่ตัวเดิมเนี่ยแหละก็คือตัว Daily Quest เนี่ยแหละครับก็จะมีให้เลือก3แบบนะครับ Daily Quest ก็คือจะแบบเวล200 240 กับ240 240 มี2แบบแล้วก็มี200นะครับผมก็จะ ได้เหรียญไม่เท่ากันนะครับแบบ200ได้5เหรียญแบบ240แบบ1คือได้10เหรียญแบบ200แบบ2คือได้20เหรียญนะครับก็ เราไม่สามารถรับ quest ได้ทั้งหมดนะเราสามารถเลือกได้แค่ quest เดียวนะเพราะว่าเราสามารถรับได้แค่ วันละ1ครั้งนะวันละ1ครั้งถ้าสมมติว่าเรารับตัว quest ของ200ไปแล้วเนี่ยแล้วทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถทำไอทำของ20ได้นะพรุ่งนี้ต้องเปลี่ยนก็คือต้องไปรออีกทีพรุ่งนี้เลยนะเพราะต้องเลือกส่วนใหญ่ใดอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่ามอนเนี่ยก็ค่อนข้างโหดเนาะมอนไอตัวแบบได้20เหรียญเนี่ยจะเป็นมอนออร่าเขียวจะเป็นมอนวามุนเลือด30ล้านนะครับมีออร่าเขียวก็คือถ้าเปรียบเทียบคือเลือดมา300ล้านนะครับส่วนนี้จะเป็นมอนส่วนใหญ่จะเป็นมอนนิฟ2นะเป็นมอนนิฟ2ก็จะนิฟ2มูล2อะไรพวกนี้นะก็จะมอนเลือดไม่ได้เยอะประมาณ30ล้านเหมือนกันแต่ว่าไม่มีออร่าเขียวนะครับส่วนอันนี้มอนอันนี้ง่ายๆนะครับตัวมอนนี้คือ Level มันเป็นมอนต่ำกว่าเลเวล200ซ้ำนะครับผม แต่ว่าถ้าจะทำให้คุ้มก็ต้องทำ20เนาะแต่ว่าก็ต้องมีของระดับหนึ่งเนาะเพื่อที่จะไปตีมอนให้ได้ครบ50ตัวนะครับก็จะได้เหรียญ20นะทำได้ทุกวันนะครับแล้วก็ใครมีคอนนี้ก็จะได้เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็เรื่องการ request นะครับผมการ request ถ้าสมมติว่าเรารับไปแล้วแล้วรู้ว่าเราไม่น่าไหวแน่ๆกับไอ้มอนตัวนี้เราสามารถที่จะยกเลิกได้ยกเลิกเพื่อรับ quest อื่นได้นะนี่คือการยกเลิกเพื่อรับ quest อื่นเฉยๆแต่เราต้องยังไม่เสร็จ quest นั้นนะเราถึงสามารถยกเลิกได้ใช้เงิน 500,000 ในการยกเลิกนะครับ ส่วนการ reset cooldown จะไม่เหมือนการยกเลิกคือการ reset cooldown คือการที่เราทำเสร็จแล้วแล้วต้องไม่อยากรอวันพรุ่งนี้เราอยากจะทำวันนี้ต่อเลยก็ reset cooldown ได้ด้วย2มะละกอหรือ 2M นะครับแต่ส่วนใหญ่2มะละกอจะคุ้มกว่านะว่า1มะละกอส่วนใหญ่แล้วจะมีมูลค่าอยู่ที่แถวๆประมาณ 400,000 ถึง 500,000 นะ2มะละกอก็ประมาณ M เดียวก็จะถูกกว่าเงิน M ประมาณ2เท่าเลยนะครับผมเรื่องการ reset ตรงนี้ และวิธีการได้เหรียญเพิ่มอีกก็คือจะเป็นการรับจ้างนะครับคือการรับจ้างคือการที่เรียกกันง่ายๆคือเรียกว่าส่งของนั่นแหละนะครับคือการส่งของสามารถส่งของได้ทุกๆ1ชั่วโมงนะครับรีทุกๆ1ชั่วโมงนะก็สามารถส่งของได้เลย เริ่มต้นเลยเนี่ยเราสามารถส่งเกชา10 EA กับเงิน 100,000 จะได้เหรียญ4เหรียญนะครับถ้าเราอยากได้เพิ่มเนี่ยเราต้องส่งเกชาเนี่ยไอตัวแรกเนี่ยให้ครบ200ครั้งเราถึงจะเปิดตัวที่2ได้ตัวที่3ก็เหมือนกันตัวที่3เราก็ต้องเปิดเราก็ต้องส่งตัวที่2ให้ครบ200ครั้งเราถึงจะแลกตัวที่3ได้นะครับเพราะใน quest นี้ง่ายนะก็ใช้แค่เงินกับของนิดหน่อยเป็นของที่แบบลดตลาดอยู่แล้วโดยของ3ชิ้นนี้ แต่ว่ามันต้องใช้เวลานะครับก็คือมัน1ชั่วโมงเนาะคิดง่ายๆก็คือ200ชั่วโมง คิดง่ายๆคือ200ชั่วโมงถึงจะเปิดตัวที่2อีก200ชั่วโมงถึงจะเปิดตัวที่3อะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวช่วยในการที่เราจะได้เหรียญเพิ่มขึ้นนะครับแล้ววิธีการใช้เหรียญนะครับก็เมื่อกี้แนะนำเรื่องการหาเหรียญไปเกือบหมดละก็คือมีทั้ง เก็บเวล200 รี quest รายวันส่งของอะไรพวกนี้เนาะแล้วเหรียญเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับเหรียญเนี่ยก็ลองมาดูที่ร้านค้าตรงนี้นะ Hero Token Shop นะครับก็จะมี ให้แลกเหรียญเพียบเลยนะครับก็มีให้แลกเหรียญเพียบเลยจริงๆผมไปดูในเว็บน่าจะดีกว่าเนาะเดี๋ยวพาไปดูในเว็บดีกว่า ในเว็บเนี่ยก็จะเห็นว่าสามารถแลกเหรียญเนี่ย มี500 500 1,500แล้วก็2,500ทั้งหมด5รายการนะครับผมก็เราอยากได้อันไหนเราก็ฟาร์มเหรียญทำ quest ทำอะไรเนี่ยเพื่อไปแลกนะครับแต่ถามว่าในนี้อะไรคุ้มบ้างจากส่วนตัวผมมองว่า อย่างแรกเลยคือไอตัวเหรียญนี้ทุกคนต้องเขาเรียกว่าทุกคนควรจะต้องทำนะครับถ้าเราอยากจะ วนดันนะครับอยากจะวนดันเหรียญตัวนี้ก็ เราจะเดี๋ยวจะไปพูดถึงไอเหรียญเนี้ยเอาไปทำอะไรได้บ้างตอนช่วงท้ายคลิปแล้วกันเพราะอันนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับวนดันอีกอย่างหนึ่งนะครับจะไม่เกี่ยวกับเหรียญตรงนี้แต่ว่าเราแลกก่อนที่จะทำ quest นั้นได้เราต้องแลกเหรียญตรงนี้ก่อนนะครับแล้วแลกไอเหรียญตานี้ก่อนด้วย500เหรียญนะครับ แล้วก็ตัว อันนี้คือเป็นกล่องบวกแลบกล่องบวกหมวกแลบบวก10ก็ถ้าใครต้องการหมวกแลบเอาไปช่วยเก็บ Level ก็ดีอยู่แต่ว่า500เหรียญหาว่าคุ้มไหมผมก็มองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผมไปหาพวกใบตีบวกอะไรอย่างนี้น่าจะดีกว่านะครับแล้วก็ไอตัวไอแหวนไอสร้อยไอประดับตัวนี้ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเฉยๆแล้วนะครับผม แล้วก็ไอส่วนตานะตานี้ แล้วแต่เลยก็ถ้าใครไม่มีส่วนตาดีๆก็สามารถที่จะมาแลกส่วนตาตรงนี้ได้ด้วยการแบบทำเรื่อยๆนะครับทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆเพื่อได้ส่วนตาที่ มันก็อ่อนกว่าตาแคสประมาณสัก 7-8% นะครับแต่ก็ถือว่าโหดระดับหนึ่งเลยส่วนตาเป็นตา5ปีนะครับส่วนตาส่วนตีใกล้เวทแล้วก็ตีไกลนะเป็นตา5ปีใครที่แบบตกรถก็สามารถมารับตรงนี้ได้ แต่ว่าส่วนที่สำคัญที่สุดเลยที่ทุกคนอยากจะได้กันเลยเนี่ยก็คือไอ้ตัวนี้เลยครับก็คือคอร์สนะครับคอร์สทั้งสองอันนี้ถามว่าทำอะไรได้บ้างไปดูกัน อันนี้ไม่เห็นใช่ไหม คอร์สเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ คอร์สเนี่ย คอร์สสีฟ้านะครับจะได้เพิ่ม EXP 20% เป็นคอร์สนะเป็นคอร์สแล้วก็ใช้ได้ยันจนหมดกิจกรรมใช่ไหมเราอย่าลืมว่ากิจกรรมนี้ใช้กิจกรรมนี้มันเกือบปีนะครับผมมันไม่ได้ใช้ได้ยาวๆเลยไปเลย ถ้าใครดูคลิปนี้ก็แต่ถ้าผมลงคลิปนี้เนี่ยน่าจะใช้ได้อีกประมาณ 7-8 เดือนเลยก็คุ้มมากๆนะครับได้เพิ่ม EXP เก็บ Level ได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ฝากคลังได้เนาะฝากคลังได้แล้วก็ที่สามารถที่จะทำไปเรื่อยๆได้นะครับทำไปเรื่อยๆได้ สามารถใช้แบบเก็บเวลได้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ สีแดงนะครับส่วนสีแดงเนี่ยจะได้เป็นเพิ่ม drop นะครับจะได้เป็นเพิ่ม drop อันนี้น่าจะดีกว่าเวลเพราะเวลเนี่ยเวลช้าเวลเร็วก็ต่างกันนิดหน่อยใช่ไหมครับมันก็อาจจะใช้เวลามากขึ้นนิดหน่อยแต่ไอการเพิ่ม drop เนี่ยมันหายากมากมันหายากมากมันการเพิ่ม drop มันไม่ค่อยมีเนาะมันทำให้เพิ่มรายได้ได้สมมติถ้าคุณฟาร์ม COP หรือฟาร์มอะไรก็ตามเนี่ยฟาร์มนิฟ2ฟาร์มอะไรก็ตามเนี่ยมันจะได้ขยะมากขึ้นแล้วเราก็จะรวยขึ้นยอดการฟาร์มเนี่ยเราใช้เวลาเท่ากันแต่เราจะได้เงินมากขึ้นเพราะอันนี้เนี่ยมันสำคัญมากมันจะคุ้มมากๆนะครับผม แต่ว่า อย่างที่เห็นว่ามันใช้ 2,500 ค่อนข้างเยอะเนาะถ้าเราทำ quest ไปเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานมากๆนะครับนานมากๆนะครับต่อสมมติเอาง่ายๆเลยเอาทำ quest ในทุกวันเนี่ย ทำ quest ในทุกวันเนี่ยต้องใช้ถึง125 วันนะ125 วัน ถึงจะได้นะครับอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะว่าไอเหรียญตัวเนี้ย ไอเหรียญเนี้ยไม่สามารถฝากคลังได้นะบางคนจะมองไปบอกว่าเดี๋ยวเรามี10ตัวเดี๋ยวเราไปเอา10ตัวมาทำแล้วเดี๋ยวเอามารวมกันเพื่อที่จะไปแลกหมวกแลกคอร์สไม่ได้นะครับเพราะว่าเหรียญตัวนี้ไม่สามารถที่จะฝากคลังได้ทำตัวไหนเป็นตัวนั้นนะเพราะงั้นน่าจะทำ 2,500 เราต้องทำ 2,500 ในตัวละครแค่ตัวเดียวนะครับเพราะเนี่ยเราก็จะต้องทำ quest เนี่ยแหละ125 ครั้งนะครับถ้าใครทำไปเรื่อยอาจจะใช้เวลาถึง125 วันแต่ก็อย่าลืมว่ามันมี quest ส่งตัวนี้ด้วยแล้วก็ส่งไปด้วยในตัวทุกๆ1ชั่วโมงก็ช่วยร่นเวลาไปได้นะครับผมอาจใช้เวลาเดือน2เดือนอะไรประมาณนี้แต่ถ้าใครรีบต้องการรีบใช้เร็วๆเนี่ยก็อย่าลืมว่ามันมีเรื่องการรีด้วยมะละกอถูกไหมเพราะเนี่ยเราก็รีไปเลยถ้าสมมติว่าเราจะทำ quest ให้จบเลยเนี่ยเราก็รีไปเลยทำเลย125 ครั้งรีไปเลย200กว่ามะละกอประมาณ1,000 กว่าบาทก็จะได้ตัว costume ตรงนี้เลยนะถามว่าคุ้มไหมก็ถ้าสมมติจะรีบฟาร์มแล้วกิจกรรมฟาร์มมันมาแล้วอ่ะแล้วเรามัวแต่รออ่ะมันก็ถือว่าเป็นการลงทุน1,000 กว่าบาทเพื่อให้เพิ่ม drop 20% แล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาคืนทุนจากไอตัว content ที่เราไปฟาร์มก็ยังได้นะครับเพราะงั้นไอโหมดตัวนี้ทุกคนน่าจะพยายามเพื่อหาโหมดตัวนี้กันผมเองก็กำลังจะทำเหมือนกันนะครับต่อไปจะเป็นการแนะนำเรื่องการใช้ตัวเหรียญตาเมื่อกี้ที่ใช้500เหรียญในการแลกแล้วเราเอาเหรียญตานี้มาทำอะไรเหรียญตานี้จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ รับ quest พิเศษเพิ่มได้อีกนะเป็น quest สำรวจ dungeon หรือก็คือ quest วนดันนั่นเอง มันจะทำให้คุณวนดันได้สนุกขึ้นนะจากวนดันที่เราแค่ไปลุ้นการ์ดบอสป๊อปแปะๆนะครับแต่ว่าพอเราไปวนดันแล้วเนี่ยเรายังได้ตัวหินตัวนี้มาด้วย เป็นหิน Dungeon Essence นะหินตัวนี้เอามาใช้งานได้หลายอย่างเลยเดี๋ยวจะบอกแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับวิธีการได้หินตัวนี้เลยเนี่ยก็คือจะมี quest อยู่2แบบก็คือจะเป็น quest ประจำวันกับระดับสูงนะถ้าใครมีเหรียญตาแล้วสามารถมารับ quest ตรงนี้ได้ quest ประจำวันจะสามารถที่จะไปวนดันที่เป็นดันที่แบบรี1วันส่วนใหญ่จะเป็นดันรี1วันนะก็จะมีเอ็ดด้ามีตัวไอเต่าแดงนะครับมีตัว Tomb of Remorse แล้วก็มีไอตัวเฟย่าตัวนี้ พวกนี้จะเป็นดันรี1วันนะสามารถที่จะรับมาแล้วแล้วก็ไปวนดันให้ครบเลยก็จะได้ดันละ1 1 1 1 ก็ลองไปดูว่าดันไหนมันคุ้มเวลาดันไหนไม่คุ้มเวลาก็อาจจะไม่ต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะดันไหนที่มันจบไวๆก็น่าไปทำนะเอ็ดด้าเนี่ยแป๊บเดียวจริงๆเข้าไปแป๊บเดียวก็ได้ตีมอนแล้วได้ตีบอสแล้วนะครับ แล้วก็ยังมี ดันระดับสูงที่ไปตีมอนที่มันเป็นดันรี3วันนะครับผมก็จะมีดันเหล่านี้อันนี้คือดันใหม่ EP 19 เลยนะครับแล้วก็อันนี้ดัน Memory of Thanos อันนี้ก็ค่อนข้างใช้เวลาอยู่นะแต่ก็ได้ลุ้นการ์ดบอสไปด้วยในตัวเพราะการ์ดบอสธานาดำก็ยังมีมูลค่าหลายหมื่นอยู่นะครับและยังได้หินตัวนี้ 4 เม็ดนะครับแล้วก็มีเฟนเนียนะอันนี้เฟนเนียเป็นเฟนเนียแบบกิฟเฟน arena นะแบบตัวนี้โหดมากๆเลยนะไม่ใช่แบบกิฟเฟนเนียธรรมดานะครับแล้วก็ปิติจุดนะปิติจุดอันนี้ไม่ได้จำกัดว่าต้องความยากเท่าไหร่ก็อาจจะใช้ความยากอ่อนที่สุดเลยก็ได้ก็ได้ตั้ง8เหรียญนะครับผมก็คุ้มเลยนะครับผม แล้วก่อนที่เราจะไปลงดันเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันเรื่องการ warp แต่ถามว่ามันคุ้มไหมก็ไม่ค่อยคุ้มนะเพราะว่าใช้เหรียญถึง10เหรียญถ้ามันเหลือจริงๆแล้วก็สามารถพอ warp ได้แต่ warp พวกนี้เราสามารถที่จะ save warp ยังได้เลยนะใช้แค่ blue gem 500ก็สามารถเวฟ warp ไปได้หรือไม่ก็ใช้ใบ warp อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ อันนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะไปตีบอสให้มันแรงๆสมมติเราสู้บอสไม่ไหวอยากแรงขึ้นอีกก็สามารถที่จะใช้5เหรียญมาแลก buff ตีใกล้ตีไกลตีธาตุได้นะครับก็เลือกได้เลยนะครับ แล้วก็หินนะต้องถามว่าไอหินที่เราไปโดนดันมาแล้วเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ หลักๆเราจะใช้อยู่2อย่างเลยก็คือ1เลยคือเอามาแลก ตัว ค้อนที่เอาไว้ตีวามุนนะครับเอาไว้ตีวามุนไอ้ค้อนวามุนนะไอตีรองเท้าส่วนเขาจะตีรองเท้ากันรองเท้าวามุนทั้ง4ธาตุนะครับเป็นรองเท้าที่ดีมากๆในช่วงนี้ดีที่สุดแล้วล่ะในทุกรองเท้าณตอนนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเอา50เหรียญกับ100เหรียญตัว เหรียญตอนแรกอะนะเอามารวมกันแล้วจะได้ค้อนนะครับก็ไปตีแล้วค้อนตัวนี้มันพิเศษตรงที่ว่ามันไม่ต้องใช้ Blacksmith Blessing ค้อนเลยมันเลยมีมูลค่าเพราะมันใช้แค่ rune นะครับใช้แค่ rune ในการตีนะครับและยังสามารถที่จะเอาไปแลกส่วนตา Observer แบบ Biosphere ได้แต่ถามว่าคุ้มไหมมันใช้เยอะใช้เยอะไปหน่อยนะใช้เยอะแบบไม่เยอะไปหน่อยเยอะมากเลยแหละแล้วคุณสมบัติที่ได้เนี่ยถามว่าดีมากไหมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสู้ของทั่วไปที่เขาขายกัน 2-3 พันไม่ได้นะครับแล้วมูลค่าตรงนี้เนี่ยเหมือนมันจะมากกว่า 2-3 พันนะครับ และอย่างหนึ่งที่เราจะไปใช้เลยเนี่ยก็คือจะเอาไว้ออฟรองเท้านะออฟจริงออฟเสื้อก็ได้แหละแต่คงไม่มีใครไปออฟนะส่วนใหญ่เขาจะออฟรองเท้ากันนะครับออฟช่อง 3 ช่อง2นะเอาไว้การันตีออฟช่อง 3 ช่อง 2 ได้นะอันนี้ก็สามารถการันตีได้ว่าเราจะเอาออฟอะไรนะออฟ power ออฟ con อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เรายังสามารถที่จะเอาไปออฟช่อง 2 ได้ช่อง 2 ที่เลือกธาตุว่าอยากตีธาตุไหนแรงแล้วก็สามารถที่จะเอาไปอัพ Level ได้อีกนะไอของตัวอัพ Level ตอนที่เราจะอัพขึ้น Level 1 Level 2 Level 3นะครับ ถึง Level 5เลยนะในการตีธาตุแรงขึ้นนะครับก็วิธีการใช้ตัวหินบนดันก็จะมีอยู่ประมาณนี้ โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับการแนะนำตัวกิจกรรม Star Hall ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะเริ่มเล่นเกมนี้ก่อนที่จะเล่นเกมนี้เราต้องรู้จักกิจนี้ก่อนเพราะไม่งั้นคุณจะพลาดของต่างๆเต็มไปหมดเลยในช่วงปีนี้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนี้ต่อไปและใครคิดจะเติมเงินก็อย่าลืมร้าน Richman Shop มีบริการเติมเกมซื้อบัตรในการเติมเกม Ragnarok ได้ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ